เออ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  เดือดทำตาย ตายหามากว้ายเฮ้ย เรียบร้อยแตก รถไงวะนี่ โอ้โอ้เยอะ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  ถ่ายคลิปตอนตีหนึ่งยากชะมัด ไม่ได้เป็นฟอร์มเนื้อนะ โอ้เรียบร้อย ไม่ได้เล่นนาน เดินถ่ายเล่นเฉย ตอนแรกผมก็แต่งปืนอยู่แหละแต่ว่ามัน นี้เกิน โอ้เยอะ โอ้โหโอ้โห ว่าเคยเล่น Free Fire เลือดเหลือสิบเลือดสิบเลือดเหลือสิบ เรียบร้อยเลือดเหลือสี่ใครจะไปรอดวะ นั่งแต่งปืนเล่นดีกว่า มาตัวพิเศษละ ลงมา สูตรบั๊กชัดๆเลย มานี่มานี่มานี่ เข้าหัวแล้วครับ ตายตายตาย ตายไม่ตายวะ ลงเสือสมิง ว่าคนมาตายฟรีคือ สิบสี่คิวแล้ว โดโห เลือดเหลือน้อยขนาดนั้นใครจะไปไหววะ ไม่หวั่นไม่กลัว กลัวแค่งูจงอาง <laughs> กูนึกว่าความร้อนมันสูงสุด ไอ้เหี้ยไม่ใช่ไม่เป็นน้ำ ไม่ออกมาเป็นน้ำเลย ไอ้นี่ไงฆ่ากูฆ่ากู คนในเซิร์ฟนี่ด่ากูยับแล้วมั้งอะ พยายามจะให้เลือดลดก็พอ เฮ้ยออกไปออกไปออกไป หลบรอดขนาดนี้ รอดวะ รอดตอน อาจเอาลงเนาะ ยังไม่กี่ตาก็ลงแล้วนะ จบเกมนี้ก็ลงแล้วนะ ว่าได้ไงวะ เฮ้ย เกือบ ทำไมลบ
ดีคนพูดก็เลย
ฮะบอหลุมนั่นน่ะ บอหลุม หลุมมันหลุมนี่นะ จะต้องวางเลย เรียบร้อยเลือดเหลือสิบเอ็ด ไม่ตายให้มันไป ก็ไม่เป็นไรนะ เราจะตัดออก ลัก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  โดนหัวเท่ากับตายอะ ปั๊บ สแปมความเร็ว นี่แหละเขาเรียกว่าสแปม รู้จักแฮกหนีสายฟ้าเปล่าอืม ว้าว ก็ยังรอดไม่ได้อีกเนาะตอน มาพร้อม ไม่ลำกล้องเล็ก พูดไม่ออกแล้วมั้ง ยิงยิงยิง ล็อกอินเข้าเอา โอ้ยปีนขึ้นต้นกล้วยแล้วกูไอ้หน้ายิ้มสุดหล่องอเขา โอ้ ปังเดียวรอบ รอซะเต็มเตะเลยมึง เดี๋ยวค่อยเก็บตังค์เอาเองโอ้ย เน็ตอืดปะวะ ไม่ จำไม่ออก ชนะลงกันนะ